ขอแสดงความยินดีกับหนึ่งก้าวความสำเร็จเป็นก้าวที่ทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลัง เราขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ทุ่มเทเสียสละ เพื่อความเจริญงอกงามของการศึกษา และสิ่งเหล่านั้นจะอยู่ในความทรงจำที่ดีของพวกเราชาวม่วงเหลืองตลอดไป ชาวกมลาไสย ขอร้อยดวงใจด้วยรักและศรัทธา มุทิตากษิณาลัย นายพูนศักดิ์เสนฤทธิ์เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสี่ ที่อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ สมรสกับนางกรุณาเสนฤทธิ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนห้วยเม็ก ราชนุกูล มีบุตรธิดาสองคน จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ดจากโรงเรียนห้วยเม็กราชนุกูล จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคมจบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิชาเอกพละศึกษา จากวิทยาลัยพละศึกษามหาสารคาม จบปริญญาตรีวิชาเอกพละศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และจบปริญญาโทวิชาเอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เริ่มรับราชการตำแหน่งครูสองที่โรงเรียนบ้านคำน้อย สังกัดสปอ.บางสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เริ่มเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนเนินลาดวิทยา สปอ.ห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ และย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนระดับเจ็ด ที่โรงเรียนคำเมิดแก้วบำเพ็ญวิทยา สังกัดสปอ.ห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ และย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวังลิ้นฟ้าวิทยาคม โรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคม ตามลำดับและในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้ ร้อยหกสิบสอง ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนกมลาไสย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต ยี่สิบสี่ ในขณะนั้น จนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการภูนศักดิ์เสนฤทธิ์ได้ทุ่มเทเสียสละกำลังกาย กำลังสติปัญญา ในการพัฒนาการศึกษาให้ขับเคลื่อนไปในทางที่ดีงาม สนองนโยบายผู้บังคับบัญชา จนได้รับรางวัลผลงานดีเด่นเป็นประจักษ์ ภายใต้หลักการบริหารที่ว่าเข้าใจเข้าถึง
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
พัฒนา ขอคุณความดีที่สร้างจงปูทางให้ท่าน และครอบครัวจงบังเกิดแต่ความสุขความเจริญสืบไป
ทุกอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉัน
นั้นคิดถึง
นั้นคิดถึง
นายสมพรศรีขอดเขต บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งครูสอง ระดับสอง โรงเรียนเขื่อนพิทยาสรรค์ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนโนนสูงพิทยาคม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนเหล่ากลางวิทยาคม อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนโคกศรีเมือง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ และวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนกมลาไสย คติประจำใจ คิดอะไรไม่ออกให้บอกสมพร
ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้
นางจงกลนีทองสิริ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสาม อายุ หกสิบ ปี สิบเอ็ด เดือน บิดาชื่อนายสุคนวรบุตร มารดาชื่อนางเครือวันวรบุตร นางจงกลนีได้สมรสกับนายไพรัตน์ทองสิริ ปัจจุบันข้าราชการบำนาญ มีบุตรด้วยกันสามคน ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สามศูนย์เก้าทับเก้า ถนนทุ่งศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ บรรจุครั้งแรกที่สำนักงานประถมศึกษา โรงเรียนเหล่าหลวงวิทยาคาร อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ต่อมาได้ลาออกจากราชการเพื่อไปบรรจุเป็นครูของกรมสามัญศึกษาที่โรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคม อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ฉันนั้นไม่ได้มี
และ ได้ขอย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนกมลาไสยในวันที่ยี่สิบเจ็ด
ข้างๆเหมือนวันที่เรา เคยเดิน
กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน
อย่างมาด้วย
รวมเวลาราชการ สี่สิบ ปี
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
นางกฤษณาอนุแสนเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับนายชาติชายอนุแสน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกมลาไสย มีบุตรด้วยกัน สองคน จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ ที่โรงเรียนศรีกมลาไสย หรือโรงเรียนพิพัฒน์ราชบำรุงในปัจจุบัน จบชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงเจ็ด ที่โรงเรียนกมลาไสยวิทยาคารจบชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนกมลาไสย จบประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกภาษาอังกฤษจากวิทยาลัยครูมหาสารคาม และจบปริญญาตรีเอกภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม เริ่มรับราชการครูครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่โรงเรียนร่องคำ และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนกมลาไสยเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปัจจุบัน คติประจำใจความสุขคือการให้ นางจิตราพร นาชัยธง สถานภาพ สมรส เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่ บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหก หมู่ สิบห้า ตำบลเมืองใหม่ ถนนกำมลาพิทักษ์ ตำบลกำมลาไสย อำเภอกำมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ สมรสกับว่าที่พันตรี สุทธิพันธ์ นาชัยธง มีบุตรธิดาสองคน ประวัติการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ จบระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนพิพัฒน์ราชบำรุง ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จบระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนกมลาไสยวิทยาคาร ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จบระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนกมลาไสย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จบระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิชาเอกคณิตศาสตร์ที่วิทยาลัยครูมหาสารคาม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จบระดับการศึกษาบัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จบระดับศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษาที่มหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติการรับราชการ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เริ่มรับราชการเมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปี สาม เดือน สอง วัน ในตำแหน่งครูสองระดับสอง วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เริ่มรับตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนอนุกูลนารี อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เริ่มรับตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ ที่โรงเรียนกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ จนถึงปัจจุบัน นางพัชราน้อยสมบัติ เกิดเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหกห้า หมู่ สิบสอง บ้านปากน้ำ ตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่โรงเรียนท่าคันโทวิทยาคาร เป็นเวลา สี่ ปี หลังจากนั้นได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนกมลาไสย ตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ จนถึงปัจจุบัน
ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา
ประวัติการรับราชการ นางบุญนำเที่ยงดี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนนาโกวิทยา อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่โรงเรียนบ้านโหมนสงเคราะห์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ รวมเวลารับราชการทั้งสิ้น สี่สิบ ปี สี่ เดือน สิบเก้า วัน
ลืมนิรันดร์ เกษียณอายุ บรรลุภา
เจ็ดปูชนีที่พากเพียรบากบั่น มุ่งใจมั่นปลูกศิษย์สำฤทธิ์ผล เรือจ้างจอดเทียบท่าสร้างค่าคน เราทุกคน ร่วมร้อยใจ สารสายใหญ่ มุทิตา
วันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่า วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ